สวัสดีครับ ผมนายคณิศร ภูนาคพันธ์เลขที่สามชั้นม สามทับเก้า วันนี้ผมจะมานำเสนอคลิป ของโครงงานอาชีพเรื่องการปลูกกล้วยน้ำว้าซึ่งขั้นตอนมีดังนี้ครับผม ขั้นตอนที่หนึ่ง เลือกอุปกรณ์นะครับ ที่อันที่หนึ่งที่เราต้องใช้ก็คือหน่อกล้วยนะครับผมพันธุ์ดีนะครับ สองปุ๋ยคอกนะครับ สามจอบหรือเสียม สี่บัวรดน้ำที่มีน้ำนะครับผม เดี๋ยวเราไปเตรียมหลุมกันเลยครับ สำหรับการเตรียมหลุมครับ เราต้องขุดหลุมให้กว้าง ห้าสิบเซนติเมตรลึก ห้าสิบเซนติเมตรเช่นกันครับ มาเริ่มกันเลยครับ เมื่อเรานะครับเตรียมหลุมเสร็จ ให้นำปุ๋ยคอกนะครับมาเทรองก้นหลุมนะครับผม เทครึ่งคูนะครับ แล้วก็ให้ทำการคลุกเคล้าปุ๋ยกับดินให้เข้ากันนะครับผม เมื่อเราทำการคลุกดินกับปุ๋ยเรียบร้อยแล้วครับ ให้นำหน่อกล้วยมาวางไว้ตรงจุดศูนย์กลางนะครับผม ให้เอาเครือมันหันไปทางที่เราต้องการให้เครือมันออกนะครับผม มาแล้วก็ให้นำเสียม มากลบนะครับผม เมื่อเราทำการกลบต้นกล้วยเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็นำปุ๋ยคอกนะครับผม มาโรยหน้าหลุมนะครับผม มาเมื่อเราทำการโรยปุ๋ยคอกเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นำบัวรดน้ำครับ มารดให้ชุ่มนะครับผม ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการปลูกกล้วยนะครับผม วิธีการดูแลรักษาก็คือ ช่วงแรกๆให้รดน้ำวันละครั้งนะครับผมหลังจากนั้นก็สัปดาห์ละครั้ง เมื่อผ่านไปเก้าเดือน กล้วยจะสามารถให้ผลผลิตกับเราได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับวิธีการปลูกกล้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ